หนึ่งปัญหากับหมออาสาแปซิฟิก สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีครับ
ค่ะอาจารย์คะก่อนอื่นคงต้องเรียนถามว่าในส่วนของผักไฮโดรโพนิกส์ที่มีผู้คนนิยมรับประทานกันมากขึ้นเนี่ยค่ะแล้วมีความเป็นห่วงในเรื่องของสารละลายธาตุอาหารที่ผสมอยู่ในน้ำตอนเขาปลูกผักเนี่ยจริงๆแล้วส่วนนี้เนี่ยมันอันตรายมากน้อยแค่ไหนยังไงคะอาจารย์
ครับ ก่อนอื่นก็เราต้องทำความเข้าใจกับ
ค่ะ
ระบบการปลูกผัก ในน้ำนะฮะ
ค่ะ
เรียกว่าไฮโดรโปนิกเนี่ย
ค่ะ
มันก็เหมือนกับการปลูกผักโดยทั่วไปแต่ว่า ธาตุอาหารที่ ให้ผักดูดซึมเอาไปใช้ในการเจริญเติบโตเนี่ย ก็ละลายอยู่ในน้ำนะฮะ
อืมค่ะ ค่ะ
จริงๆแล้ว ถ้าเราดูถึง กระบวนการเนี่ย ในการที่ทำ ไฮโดรโปนิกเนี่ยจะสามารถ ปรับ ระดับของสารอาหารให้เหมาะสมกับ ความต้องการของพืชผักนะฮะ
ของพืช ค่ะค่ะ
ครับ ทีนี้ถ้าเราปลูกในดินเนี่ย การ ที่จะปรับให้มันตรงกับความต้องการของพืชเนี่ยมันก็ยาก
อ๋อ
เพราะว่าจะต้องมีการวิเคราะห์ดินว่ามันมีอะไรมีขาดอะไร นะฮะเราถึงจะปรับตามนั้น
ค่ะ อืม
ส่วนใหญ่เวลาปลูกในดินก็คือใช้ปุ๋ยลดลงไปเลย
ค่ะ
นะฮะจะมากจะน้อยก็ไม่รู้ล่ะ
ค่ะ
ก็ใส่ไป ตามที่เขาแนะนำมันอาจจะ
อืม
บางตัวมันอาจจะมีอยู่แล้วในดิน แล้วก็เราเติมเข้าไปอีกมันก็อาจจะเกินได้แต่ยังไงก็ตาม
ค่ะ
ข้อดีของผักไฮโดรโปนิกก็คือว่า มันทำให้เกิดความสะอาด
อืม
นะฮะถ้าเราปลูกในดินเนี่ยมันก็จะ มีสารอื่นที่ปนเปื้อนมาอีกเยอะ
ค่ะ
ถ้าสิ่งแวดล้อมไม่ดีน้ำไม่ดีเนี่ยก็จะมีสิ่งที่ปนเปื้อนเข้ามาเยอะพอสมควร
อื มค่ะค่ะ
อีกอย่างหนึ่งก็ในดินเนี่ยจะมีจุลินทรีย์อยู่เยอะพอสมควร
ค่ะ
นะครับ แต่ยังไงก็ตาม ในการปลูกไฮโดรโปนิกเนี่ยมันขึ้นอยู่กับว่า สารละลายที่ใส่ ธาตุอาหารสำหรับพืชเนี่ย เขามีความรู้ในการที่จะปรับธาตุอาหาร
อืม
ให้มันเหมาะสมหรือไม่นะฮะ
คืออันนี้หมายถึงว่าการควบคุมนั่นก็คือโดยคนใช่ไหมคะไม่ใช่ว่าพืชเลือกในการที่จะดูดรับธาตุอาหาร
โดยคน ครับ
ของตัวเอง
เพราะว่าเวลาอยู่ในน้ำเนี่ย
ค่ะ
เราพืชดูดซึมเข้าไปมันมักจะดูดเข้าไปทั้งหมด
ทางอ๋อค่ะ
นะฮะ คราวนี้พืชจะต้องการอะไรมากอะไรน้อยเนี่ย
อืม
มันจะต้องใช้ความรู้ในเรื่องของ ทางด้านพืช นะฮะเพราะฉะนั้นคนที่ เอาผลิตภัณฑ์พวกนี้มาขายเนี่ย
ค่ะ
ก็จะต้องเป็นคนที่มีความรู้ว่า
ต้องมีความรู้ตรงนี้ด้วย
พืชพวกนี้พืชชนิดนี้มันมีความต้องการธาตุอาหารอะไรบ้างนะฮะแล้วธาตุที่สำคัญเนี่ยเป็นอะไร
ค่ะ อืม
คราวนี้ส่วนที่เรา กำลังเป็นกังวลกันโดยทั่วไปอยู่ขณะนี้ก็คือว่ามันมี ธาตุอาหาร
ไนโตรเจนอ่า
ครับธาตุอาหารในกลุ่มของไนโตรเจน
ค่ะ
ไนโตรเจนเนี่ยเป็น ธาตุอาหารที่เป็น1 ใน 3ของธาตุอาหารที่สำคัญ
อืม ก็ NPK ใช่ไหมคะอาจารย์อ่า
นะฮะที่เราเรียกว่า NPK ครับ NPK N ก็ไนโตรเจน
ค่ะ ค่ะ
P ก็ฟอสฟอรัส
ค่ะ
K ก็โพแทสเซียม
ค่ะ
นะฮะ คราวนี้ตัวที่จะช่วยบำรุงใบ ของพืชให้มีความ เจริญเติบโตสดสวยเนี่ยก็คือตัวไนโตรเจน
อ๋อค่ะค่ะ
นะฮะ ส่วน P เนี่ยส่วนใหญ่จะไปใช้กับพืชที่เป็นผล
อื
นะฮะอย่างเช่นใช้กับมะม่วงก็จะทำให้ผลออกมาดีนะฮะส่วนโพแทสเซียมก็ส่วนใหญ่จะเป็นไปบำรุงรากบำรุง
ม ค่ะ
ลำต้น
อืม
นะฮะ
แล้วบังเอิญด้วยอาจารย์ว่าผักไฮโดรโปนิกส่วนใหญ่เนี่ยก็คือจะเป็นพวกผักใบประเภทผักสลัดอะไรอย่างนี้ด้วยเพราะฉะนั้นก็เลย
เพราะฉะนั้น ครับ ถูกต้อง
พุ่งมาที่ไนโตรเจนเลยค่ะ
ก็ จะพุ่งไปที่ไนโตรเจนแต่ว่าไม่ได้หมายความว่าไม่ต้องการ
อืม
P หรือ K
ก็คือต้องมีบ้างแต่ว่าอาจจะน้อยกว่าใช่ไหมคะค่ะ
นะฮะ ต้องมีบ้างนะฮะอาจจะน้อยกว่าพวกไม้ผล
ค่ะ
นะฮะ เพราะฉะนั้นอันเนี้ยก็ต้องใช้องค์ความรู้ในเรื่องของพืชผัก
ค่ะ
ว่าจะต้องใช้ ไนโตรเจนประมาณ เท่าไหร่
ค่ะ
นะฮะ สัดส่วนประมาณเท่าไหร่ แล้ว ในน้ำเนี่ย มันควรจะใส่เข้าไปมากน้อยแค่ไหนนะฮะ
อืมค่ะ
ถ้ายิ่งใส่ เข้าไปมาก รากมันก็จะดูดซึมเอาไนโตรเจนเข้าไปในตัวพืชมาก
ค่ะ
ก็แน่นอนละมันก็จะเจริญเติบโตดีเพราะมันเป็นธาตุบำรุงใบ
ค่ะ
นะครับคราวนี้ปัญหาที่เราเป็นกังวลอยู่ในตอนนี้คือว่าตัวไนโตรเจนเนี่ย เวลาเราใช้เนี่ยมันอยู่ในหลายรูปฟอร์ม
อืมค่ะ
นะอาจจะอยู่ในรูปของยูเรีย
ค่ะ
อาจจะอยู่ในรูปของ ไนเตรทอย่างเช่น
ค่ะ
โซเดียมหรือโพแทสเซียมไนเตรตอย่างเงี้ยนะฮะ
ค่ะ
คราวนี้ตัวที่เราเป็นห่วงก็คือไนเตรท นะครับ
อ๋อ
แต่ยังไงก็ตามถึงแม้จะใช้ในรูปอื่นที่เป็นยูเรียก็จะอยู่ในรูปของ ไนเตรตอีกรูปแบบหนึ่ง
อืม
เพราะฉะนั้นแน่นอนพืชก็จะดูดเอาเนี้ยเข้าไปในลำต้นเข้าไปบำรุงใบ แล้วก็จะมีการสะสมอยู่ในนั้นนะครับ
แล้วแต่ละรูปแบบที่อาจารย์พูดถึงเนี่ยค่ะมันมี
ครับ
ผล ต่อตัวผักหรือว่าต่อการที่เรารับประทานผักชนิดนั้นๆยังไงคะอาจารย์คือไม่ใช่ว่าไนโตรเจนอะไรก็ใส่ได้ใช่ไหมคะ
ครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นยูเรีย
อ๋อ
นะฮะส่วนใหญ่จะเป็นยูเรียหรือ
ค่ะ
โซเดียมหรือโพแทสเซียมไนเตรต
ค่ะ
นะฮะก็จะอยู่ในรูปของไนเตรตนะพูดง่ายๆนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้น เมื่อไปอยู่ในผักเนี่ยมักจะอยู่ในรูปของไนเตรต
ค่ะ
สะสมอยู่เพราะฉะนั้นถ้าเรายิ่งใส่ไปในน้ำเยอะๆเนี่ยมันก็จะไปสะสมในใบ ในลำต้นเยอะนะฮะ
อืม
ที่เราเป็นห่วงก็คือว่าไอ้ตัวไนเตรทเนี่ย เวลาเรากินเข้าไปเนี่ยมันจะถูกเปลี่ยนไปเป็นอีกตัวหนึ่งที่เราเรียกว่าไนไตรท์
อืมอันนี้ก็ดูว่าจะเป็นพิษต่อร่างกายค่ะ
นะฮะ ครับ ไอ้ตัวไนไตรท์เนี่ยจะมีอันตรายสูงกว่าไนเตรท
ค่ะ
นะฮะ โดยที่ถ้าได้รับเข้าไปเยอะมากๆมันก็อาจจะไปทำให้ไอ้ระบบ การขนถ่ายออกซิเจนของเม็ดเลือดแดงเนี่ย
ค่ะ
มันไม่ดีนะฮะ
อืม
อันนี้ก็เป็นอันตรายที่จะเกิดขึ้นกับร่างกายคน
ค่ะ
แต่ยังไงก็ตาม
อ๋อ
เราจะต้องกินไอ้ <laughs> ผักเยอะมากๆนะฮะ
ถึงจะได้ปริมาณที่เป็นอันตรายอื
ถึงจะได้ ปริมาณไนไตรท์ที่จะไป
ม
เป็นอันตรายที่ทำให้เกิดผลอย่างที่กล่าวมานะ
มากขนาดไหนคะอาจารย์ยกตัวอย่างต้องรับประทานเป็นกิโลกิโลอะไรอย่างนี้เลยฮะ
โอ้ ก็เป็นกิโลเป็นหลายกิโลอย่างเงี้ยนะฮะ
ต่อครั้งใช่ไหมคะ
ต่อครั้งนะต่อครั้งนะครับแต่ยังไงก็ตาม
อ๋อ ค่ะ
ถึงแม้ว่าจะรับประทานไม่เยอะเนี่ยก็เปลี่ยนได้เหมือนกันแต่ในปริมาณน้อยซึ่งอาจจะไม่มีผลต่อการ
ค่ะ เป็นพิษ
ทำงานของเม็ดเลือดแดง
อืม
ถึงขนาดเป็นพิษนะฮะ แต่ที่หลายคนเป็นห่วงและเป็นกังวลกันคือว่า เอ๊ะไอตัวไนเตรท ที่เปลี่ยนไปเป็นไนไตรท์ในร่างกายเราเนี่ย
ค่ะ
มีการศึกษาว่ามันอาจจะไปทำปฏิกิริยากับสารบางอย่าง
อืม
นะฮะ ในอาหารชนิดอื่นที่เรากินร่วมไปด้วย
อ๋อ
นะครับอย่างเช่น
ค่ะ
เนื้อสัตว์อย่างเงี้ยนะฮะ แล้วมันทำให้เกิดสารกลุ่มหนึ่งซึ่งเป็นสาร ก่อกลายพันธุ์แล้วอาจบางตัวก็อาจจะเป็นสารก่อมะเร็งอะไรเงี้ยนะฮะ
อืม
แต่นั้นก็เช่นเดียวกันนะว่ามันจะต้องมีการไปจะเอกันในร่างกายในสภาวะที่เหมาะสมอย่างเช่นไปอยู่ในกระเพาะอาหารนานๆอย่างเงี้ย
ค่ะ อืม
ผมเคยทำการทดลองอันเนี้ย
ค่ะค่ะ
ก็ พบว่า มันเกิดไอสารก่อมะเร็งนี้บ้าง
อ๋อ
แต่ว่า ถ้าเรากินอาหารให้มันครบส่วนนะฮะเช่นกินผลไม้
ค่ะ
ตามไปอย่างเช่นส้มฝรั่งอะไรอย่างเงี้ยนะ มันก็ไปช่วยป้องกันไอ้นี้ได้
อืม
นะฮะทำให้ไอ้ตัวที่มันจะเกิดขึ้นมาเนี่ยมันน้อยลดน้อยไปมากๆนะครับ
อาจารย์คะแล้วการล้างผักนี่ช่วยไหมคะก่อนจะรับประทาน
การล้างผักมันไม่ได้ช่วยเอาไอ้ไนโตรเจนที่อยู่ในรูปแบบของไนเตรทออกมานะครับเพราะมันอยู่ในเนื้อเยื่อของผักแล้ว
ไนเตรทอ๋อ ออกไป ค่ะค่ะ อืม
นะครับ
ค่ะ
ล้างผักก็จะช่วยในแง่การทำความสะอาดเท่านั้นเอง
อ๋อ
นะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็ โดย ด้วยหลักการอันเนี้ย ผมก็บอกว่า ไม่ต้องไปเป็นกังวลมากหรอกในเรื่องนี้แต่ว่าเราโหไม่ได้กินผักเป็นกิโลกิโลอย่างที่มันอาจจะเกิดปัญหาอย่างนี้ขึ้นได้
ค่ะ อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้น ก็พยายามกินอาหารให้ครบถ้วนให้ครบส่วน
อืม
นะฮะกิน อะไรที่มันมีวิตามินซีเข้าไปเนี่ยมันช่วยได้เยอะ
อาจารย์แล้วอย่างนี้เนี่ย
กินผลไม้เข้าไป
จริงๆแล้วในปัจจุบันแล้วเราก็ไม่ได้ มี กฎหมายหรือว่าข้อกำหนดว่า ผู้ผลิตจะต้องแจ้งข้อมูลเรื่องนี้กับผู้บริโภคในส่วนของผักที่เขาผลิตมาใช่ไหมคะแล้วเราจะเลือกยังไงคะอาจารย์
ไม่มีกฎหมายหรอกครับ
อืม
แต่ว่าผักถึงแม้เราจะปลูกในไฮโดรโปนิกหรือปลูกในดินมันก็จะคล้ายๆกัน
ค่ะ ค่ะค่ะ
นะครับแล้วก็
อืม
คนที่ปลูกไฮโดรโปนิกเนี่ยก็ควรจะคำนึงถึงเรื่องนี้ไว้ว่าอย่าไปใส่
ให้เยอะมากอืม
ปุ๋ยไนโตรเจนเยอะจนเกินไป นะฮะ
อืม
ให้มันพอเหมาะพอสมพืชก็จะเจริญเติบโตได้ดีอยู่แล้วเพราะมันดูดซึมโดยตรงเข้าไปในราก
ค่ะ
ดีกว่าดินอยู่แล้วแหละนะฮะเพราะรากมันจุ่มอยู่ในน้ำอยู่แล้วนะครับ
อืม ก็เพียงแต่ว่าสำหรับผู้บริโภคเองตอนนี้ก็ คงจะลักษณะเหมือนกับเป็นการระแวดระวังกันแล้วก็นำข้อมูลมาส่งต่อให้ทราบกันนะฮะอืม
ครับ มาต่อเรามาพิจารณากันว่า เรากินไม่ได้ว่า มากมายถึงขนาด
อืม
ที่จะเกิดให้เกิดปัญหานี้มากจนเกินไป
ต้องย้อนกลับไปที่เมื่อสักครู่อาจารย์บอกว่าเวลารับประทานอะไรเราก็ต้องควรจะต้องรับประทานให้ครบ
ครับ
ให
ครบส่วน้
หลากหลายให้ครบส่วน
นะฮะ ให้หลากหลายครับ
นะคะค่ะ
แล้วผักแต่ละชนิดเนี่ยบางทีมันก็ปลูกในไฮโดรโปนิกไม่ได้ เราก็เลือกกินผักสับเปลี่ยนกันไปเรื่อยๆอย่างนี้นะ
อืม ไม่ได้รับประทานอยู่อย่างเดียวชอบรับประทานทุกวันเลยอืม
ไม่ใช่ว่า ชอบอะไร ก็กินแต่อย่างนั้นทุกวันทุกวัน ซึ่งก็เป็นหลักธรรมชาติโดยทั่วไปว่า
ค่ะ
ควรจะกินอาหารให้มันหลากหลายสับเปลี่ยนกันไปเรื่อยๆ
อื
นะฮะอย่าไปยึดติดกับอะไรอย่างใดอย่างหนึ่งจนเกินไป
ม ค่ะค่ะ
ครับ
ต้องขอบพระคุณมากค่ะอาจารย์ทรงศักดิ์ค่ะที่วันนี้สละเวลามาให้ความรู้กับเรานะคะขอบพระคุณมากค่ะ
ครับ ครับยินดีครับครับ
สวัสดีค่ะขอบพระคุณค่ะรองศาสตราจารย์ดร.ทรงศักดิ์
สวัสดีครับ
ศรีอนุชาตนะคะท่านเป็นที่ปรึกษาสถาบันโภชนาการมหาวิทยาลัยมหิดลนะคะและนายกสมาคมพิษวิทยาแห่งประเทศไทยค่ะก็อย่างที่อาจารย์บอกก็คือไม่ได้ ถึงกับว่าต้องห้ามรับประทานเลยนะคะแต่ว่าก็คือต้องพิจารณาให้มีความหลากหลายกับในส่วนของอาหารประเภทอื่นๆหรือว่าประเภทผักด้วยกันเนี่ยนะคะก็อาจจะเป็นกลุ่มอื่นๆด้วยนะคะนอกเหนือจากรับประทานแต่ผักที่ปลูกในระบบไฮโดรโปนิกส์แต่เพียงอย่างเดียวค่ะ 1ปัญหากับหมออาสาแปซิฟิก